ใช่รักครั้งใหม่หรือเปล่านะ นนนี่ลูกแอนซีเรียมลงรูปคู่หนุ่มหล่อเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยลูกสาวดาราดังที่ต้องบอกเลยว่าสวยเป๊ะและเดินตามรอยคุณแม่อย่างน้องนนนี่ลูกสาวของแอนซีเรียมโดยเราจะเห็นว่าน้องนนนี่เริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงมากมายนอกจากนี้เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของน้องนนนี่ได้ที่ Instagram @nnnonni โพสต์ภาพน่ารักน่ารักคู่คุณแม่อยู่บ่อยครั้งอย่างล่าสุดน้องนนนี่โพสต์ภาพหวานหวานคู่หนุ่มหล่อปริศนาลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความอวยพรวันเกิดระบุว่า Happy Birthday ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับหลายคนต่างมาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยจำนวนมากงานนี้ทำเอาหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะใช่รักครั้งใหม่หรือเปล่านะต้องรอติดตามต่อไปจ้า